เคาะประตูบ้านผิด เจอโรคจิตจับไปขัง Heretic บ้านสั่งตาย ภาพยนตร์สุดหลอนที่จะสั่นคลอนทุกความเชื่อ จากค่ายหนังคุณภาพ A24 ผลงานการกำกับของสกอตต์เบคและไบรอัน วูดส์เจ้าของผลงานเขียนบทภาพยนตร์ A Quiet Place ที่คราวนี้ พวกเขาขอรังสรรค์ผลงานสยองเป็นของตัวเอง
Casting Mr. Reed was the hardest challenge. We kept coming back to Hugh.
นำทีมท้าความเชื่อด้วยฮิว แกรนท์นักแสดงเจ้าบทบาท จากหนังรักบ้านฉ่ำ Notting Hill สลัดคราบพระเอกจนหมดสิ้น เพื่อมารับบทวายร้ายสุดไอคอน ในหนังสยองเปิดปี 2025
Nobody's seen Hugh Grant like this. I don't think he's seen <laughs> himself like this.
หลอนได้โล่ด้วยการเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งปี
He's always trying to mess with people's heads, and that was fun for me to do.
โซฟี แทตเชอร์ นักแสดงสาววัย 24 ปี ว่าที่ราชินีหนังสยองคนใหม่ และโคลอี อีส นักแสดงสาวจากหนังคุณภาพ Fabelmans รับบทสองซิสเตอร์สาว ผู้ต้องรับบททดสอบสุดอันตราย ท้าทายความเชื่อไปตลอดกาล
Well, ladies, I think it is time for enlightenment.
รับประกันความสยองด้วยคุณภาพคะแนน Rotten Tomatoes สูงถึง 91%เตรียมรับบททดสอบสุดหลอนที่แต้มบุญก็ช่วยไม่ได้ Heretic บ้านสั่งตาย วันนี้ในโรงภาพยนตร์